สมบัติโต้คลื่น ชุดกบเหรอเนี่ย ทำไมเป็น ชุดเจ้าชายกบเหรอ ชุด เช็ดเค โอ้โห สีเขียวซะด้วย สวยจัดๆอะราคาเท่าไหร่วะเนี่ยเนี้ย สุ่ม10 ครั้งน่าจะมีราคาอ๋อนี่ไงมีราคาบอกด้วยครับเดี๋ยวลองคำนวณราคาดูก่อนว่าใช้กี่ UC 60 บวก 90 บวก 150 บวก 270 บวก 460 บวก 720 บวก 180 บวก 1560 บวก 210 บวก 2840 เท่ากับ 9,390 UC เดี๋ยวนี้ขายของให้นิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าเติมยังไงนะครับผมให้เรานะครับทำการเข้าไปที่หน้าตัวละครของเรานะครับแล้วก็แคปหน้าจอนี้ส่งไปให้วิสาเลยครับมันจะมี UID ของเราพร้อมกับชื่อในเกมของเราครับไม่ต้องใช้ password นะครับห้ามใช้ password เด็ดขาดใครมาขอ password จากเราลบเพจนั้นทิ้งไปเลยครับเอาแค่ UID พอจะได้ไม่โดนแฮ็กนั่นเองนะครับแคปมาแล้วส่งไปให้วิสาครับแล้วก็โอนเงินตามจำนวนที่เราตกลงไว้ครับอย่างผมเติม 10,000 UC ก็โอนไปประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับผมประหยัดกว่าประมาณ 10-15% เลยนะครับผมโอนไปเสร็จปั๊บส่ง UID ไปแล้วรอครับไม่ต้องอะไรต่อเลยไม่เกิน10 นาทีครับรับรองว่า UC เข้ามาแน่นอนนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมชุดนี้นะครับมีชื่อชุดว่าเจ้าชายกบนั่นเองนะครับผมเป็นการสุ่มนะครับเป็นการสุ่มแต่ว่าถ้าเกิดมันมากล่องแบบนี้แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเลยครับไม่ได้สุ่มแน่นอนนะครับรับเป็นประเพณีนะครับรับตรงมุมขวาเมื่อกี้นะครับจะมีของแจกให้เราด้วยนะครับผมมาเริ่มเลยครับที่60 UC จัดไป น่าจะไม่ได้หรอกอันดับแรกน่าจะเกลือก่อนนะผมว่านะเห็นไหมชัดเลยนะครับต่อไป90 UC ครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ60 90 150 อะไรเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้อยู่แค่60 UC เท่านั้นนะครับผมใครที่เพิ่งสุ่มครั้งแรกระวังโดนหลอกด้วยนะครับสามารถไปดูได้ตรงนี้นะจะมีรูปงงตรงนี้กดเข้าไปดูได้ครับจะมีราคาบอกแต่ละแบบแต่ละแบบนะครับจนถึง10กล่องสุดท้ายเลยไป150ต่อครับน่าจะได้กระเป๋ากับเสื้อน่าจะได้สุดท้ายอ่ะผมว่านะหน้าจอก่อนก็จะเป็นพวกหมวกกับกระทะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็สวยแล้วนะ เห็นไหมฮะหมวกออกมาจริงเลยครับหมวกเจ้าชายกบนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับหมวกเจ้าชายกบต่อไปครับ460ไหลไปไหลไปครับ10,000 UC นี้ยังไงก็ตีว่าหมดครับตีว่า what อะไรวะเนี่ยคันเบ็ดครับเป็น Frog Prince นะครับผม cover bar ลองไปใส่ดูนะครับไป720ครับเฮ้ยอันนี้ไม่ออกแฮะมุมขวา1,080เหลือ 7,000 แล้วตอนนี้หมดไวมากหมดไวมากครับ กระทะสวยครับกระทะสีเป็นสีเขียวนะครับถ้าหมวกไม่ออกนี่เป็นไปไม่ได้ออกจริงๆด้วยครับหมวกเป็นหมวกสตรอเบอรี่นะครับมันเข้าธีมยังไงวะเนี่ยสุดท้ายแล้วครับ 2,080 คืออันสุดท้ายนะโอ้ได้เสื้อมาก่อนแฮะกระเป๋าสุดท้ายครับชุดเจ้าชายกบนะครับ 2,000 เรียบร้อย นะครับผมกระเป๋าเวล3นะครับเป็นกระเป๋าสะพายเจ้าชายกบนั่นเองเหลือตังค์ตั้ง 1,000 UC เนี่ย มาใส่เสื้อครับนี่เลยนะครับชุดเจ้าชายกบของเรามับเขาให้อันแน่ แล้วก็มีหมวกนะครับหมวกสตรอเบอรี่ซึ่งไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะต่อไปกระเป๋า3นะครับกระเป๋ากบน่ารักมากครับเวล2ครับ เวล1นะครับผมเป็นตามลำดับเลยนะครับใส่เครื่องประดับเป็นสีเขียวหน่อยจะได้เข้ากับธีมใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ ต่อไปครับเป็นรู้สึกจะเป็นระยะประชิดนะน่าจะเป็นกระทะนะครับแล้วมีชะแลงอันหนึ่งนะเป็นเบ็ดนะครับผมเอาเบ็ดให้ดู เราใส่อันนี้ไปก่อนเราใส่นี้ไปก่อน เอาเบ็ดเบ็ดเบ็ดถือเบ็ด กัปปะต้องถือเบ็ดครับเป็นไง อันไหนเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวเบ็ดใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หมดแล้วครับไม่มีอะไรละมีแค่นี้แหละนะครับผมแล้วก็มีของประมาณนี้นะครับหมดไปประมาณ 9,000 กว่า UC อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ได้ชุดมาครบเซตเลยซึ่งเป็นอะไรที่โอเคนะสายเติมนี่รับรองว่าคุ้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเงินพอก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าสวยนะคุ้มมากครับ 9,000 UC ได้ของเซตเลยกระเป๋าหมวก blah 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 เต็มไปหมดเลยนะครับผมเรามาสุ่มกันดูแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปโดดร่มกันดูครับในเกมว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับเจอกันในเกมครับผมอุ้ย มาเล่นด้วยเหรอครับ ทำไมถึง <laughs> ช่วงนี้ว่างเหรอหรือยังไง <laughs> เอาละถึงพื้น let's go เหมือนจะไม่มีคนลงนะ ไม่มีคนลงก็ดีครับจะได้ฟาร์มสบายๆหน่อย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย หนึ่งศพ สองศพ สามศพ นึกว่าใครเมื่อกี้โดดตัดหน้ามาเฉยเลยเพื่อนเลย อะไรวะน่ะ ลงมาทีหลังแบบนี้ก็จบสิครับจบเลยอย่างนี้จบเลยเรียงรายรายเรียงบอกเลยแต่เหมือนจะมีแค่3ตัวหรอเฮ้ยด้านหลังมีเสียงปืนอีก โอ้ my god เฮ้ยเจอ ปักปักเอาล้มหนึ่งล้มหนึ่งปัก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  ปักปัก ยายเอ้ย สวยครับเหลือ18นัดขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยปักปัก ปัก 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 ปักโอ้โหมันแรงมากเลยว่ะปืนนี้ ไม่ใส่หมวกไหมทุกคนเราไม่ใส่หมวกไหมเราเนี้ยเราไม่ใส่หมวกนะ เราแบบเฮ้ยมีคนยิง flare กันเฉยเฮ้ยแต่จริงผมได้หมวกมาอวดทุกคนด้วยนะผมได้หมวกอวดตุ้ยผมได้หมวกอวดทุกคนด้วยนะครับนี่ไงใส่เหอะเข้าดีเข้าดีผมไปสุ่มมาครับแอบไปสุ่มมาก่อนจะไปเล่นเกมนี้นะแบบเป็นอีกเซตหนึ่งนะเหมือนกันนี่แหละแต่เป็นอีกเซตหนึ่งอยู่ข้างล่างครับไอ้มันจะมีเจ้าชายกบกับไอ้เซตนี้แหละครับซึ่งผมว่าหมวกมันสวยดีอ่ะผมเอาสุ่มแค่เอาแค่หมวกมาแล้วผมก็ไม่สุ่มต่อแล้วครับถ้าเกิดว่าใครกำลังตามรอยมาอยากได้เซตแบบนี้ก็จัดได้นะครับจัดได้เชียร์ครับเชียร์สวยดีครับเป๋า3ได้เป๋า3มาแล้วครับเป็นไง เฮ้ยน่ารักกันเนี่ย ถ้าถอดหมวกอ่ะ โอ้ยน่ารักขนาดเดิมแต่ว่าใส่ไปดีกว่าใส่ก็เข้าครับใส่ก็เข้าไม่ได้แย่ครับนี่เป็นหมวก3อะไรยิ่งสวยครับ
Marked an airdrop.
หมอกมาปัญญาเกิด เฮ้ยนี่มันเบ็ด เฮ้ยคันเบ็ดตกปลา ตกปลา เฮ้ยสวยจังเลยโอ้น่ารักจัด ชอบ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 มันไม่น่ารักขนาดนี้วะเนี่ย ตี
I got supplies.
เฮ้ยหมวกสามขอครับขอครับอยากใส่ครับ ขอหมวกสามหน่อยครับ อ่ะ ไอ้ขอบคุณครับ ฮันนานา กบมีตาใหญ่เลยโอ้ยหมอกนี้ต้องวิ่งเข้าเฮ้ยเข้าเมืองเนี่ยแต่มันจะเห็นเราปะวะ
Marked a location.
มีเสียงด้านขวาครับแต่ผมไม่เห็นตัวมากผมไม่อยากเปิดจุดครับรอจังหวะที่
Marked a location. I got supplies.
สวยครับ เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง
Marked a location.
เข้าเลยแล้วกันเรา
Okay.
โอ้ยโอ้ข้างนอก
Thank you.
โอ้ย สวยโอ้โห กระปะล้มกระปะล้มกระปะล้ม ตีด้วยใบบัวตีด้วยกระทะกระทะใบบัวกระทะใบบัวกระทะใบบัวปั๊มยาน้ำ ให้เยอะๆเลยนะครับด่านนี้เพราะว่าเราถ้าเราวิ่งอย่างเงี้ยการปั๊มยาน้ำเป็นสิ่งที่ดีนะครับเทคนิคนะเพราะว่าเราจะไป move ข้างหน้าได้ไวมากๆครับแล้วก็เราสามารถที่จะแบบมีโอกาสที่จะ รอดใน damage สุดท้ายครับจังหวะที่แบบ เราโดนยิงเกือบตายเงี้ยแล้วเลือดมันเด้งพอดีอย่างเงี้ยมันจะเป็นผลดีกับเรามากๆครับ ยาน้ำคือสิ่งที่ดีนะครับถ้ามีแล้วเหลือก็ปั๊มๆไปเถอะครับ
Okay.
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆด่านนี้มันต้องมีชุดงูบ้างนะชุดงูชุดงู เหมาะกับสายงูนะด่านนี้ เขียวอึดปึดเนี่ยตรงนี้ชอบมีงูนะทุกคน มาดูว่ากบจะโดนงูฉกหรือเปล่ากบจะโดนงูฉกหรือไม่ ผมว่าไม่ว่ะ ไม่โดน ไม่เหลือ <laughs> โอ๊ยเอาชิบเป่งแล้ว ชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้วปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาชิบเป่งแล้วเพื่อนชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้วจับก่อนจับก่อนสมมติเราจับก่อน
Thank you.
เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนยิงโอ้ยโอ้ยหลังเข้าวะเนี่ย
Enemies ahead!
โอ้ยเชิด โอ้ยเชิด
Watch out!
เอาออกไปหนึ่งครับ ออกไปหนึ่งก่อนเลยเพื่อนไม่ปั๊มยาด้วยเพื่อนใจสู้จัดๆเอาไงดีวะ ขึ้นไปเราตายแน่ๆครับเราจะมองไม่เห็นมุมเพิ่มเลยเราอยู่ตรงนี้แหละคอย cover ให้เพื่อนจากระยะไกลผมว่าน่าจะ โอ้โหโดนลายล้อมโดนลายล้อม มันเหมือนมีสองตี้ปะเนี่ยหรือตี้เดียววะ โอ้แล้ววงมาด้วย ไปโว้ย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  เหมือนมันจะจับได้เปล่าวะนายตัวนั้นน่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันจับได้ โอ้โห โอ้ my god โอเคครับผมลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับลองไปดูได้นะครับสำหรับชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่โอเคนะครับสวยไหมสวยเนาะยูโรบี้ก็สวยน่ารักมากไปแล้วครับทุกท่าน โชคดีครับ
ロブリサグリサボロガンダフィヤラガニボキククピイエバンアイビセピットサバフィバブラハニエバセユクピシラエイメタセランキエロタイバコンミヨダンシマライエサライダンサリビリヒプププタプトゥアプピプトピリアンメンイエバンソリベヘナセラコインメセト。